สวัสดีค่ะพี่น้องคะตอนนี้ ถึงตาลสุมแล้วพี่น้องตื่นเที่ยงว่าตาลสุมพอดีค่ะอีพ่อแม่ค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูที่จัดงานนะคะ อยู่หม่อง ครัวเจริญ โรงแล้วเป็นโรงสีนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ หนูเลยมาไกลเติบ บ่ฮู้เมียอีพ่ออีแม่ โอ้ก็เลยบ่ได้กินก๋วยจั๊บ นี่นะคะ อีพ่ออีแม่มาทาง ที่ว่าการโยนมา ทางใดบ่รู้พี่น้อง ตื่นอีเทียบ่รู้เรื่องหยังเลยค่ะ อ๋อนี่ดี ถึงงานแล้ว สาวน้อยเพชรบ้านแพง โพเจริญครัวเจริญจั่งใดโพเจริญพี่น้องค่ะ โอ้นี่เด้หม้องเพิ่นจัดงานอีพ่ออีแม่ ดิฉันนี่แรงกองคำถึงหน้างานมาที่เรียบร้อยแล้วจ้ะ ร้านค้าร้านขายเพิ่นมาจับจองค่ะ ห้องน้ำห้องใน ก็สะดวกพี่น้อง นักข่าวมาถึงแล้วนะคะ เฝ้าทำข่าวค่ะ เฝ้า เฝ้าทำข่าวว่าไปกินข้าวค่ะหิว อยากกินข้าวกับทอด ทอดเอ็กอีเอ็กเอ เราต้องไปกินข้างนอกค่ะพี่น้องค่ะ เราจะกินในงานบ่ได้ เราต้องไปเพิ่มโปรตีนก่อน เป็นลานของโรงสีเลยนะคะ ถึงแล้วนะคะ ลานกว้างแรงค่ะพี่น้องค่ะ
ขับต่อไปอีก ยี่สิบหก กิโลเมตร
จอดรถ จอดรถน่าสิได้จอดข้างนอก เพราะว่าข้างในน่าสิแอ้มสังกะสีพี่น้อง จอดตามไหล่ทาง หรือว่าเพิ่นมีอั่นหม้องจอดบ่ นักข่าวบ่ทันได้เห็นอยู่จ้ะ โอเคค่ะ นี่แหละค่ะบรรยากาศหน้างานพี่น้อง บรรยากาศหน้างานนี่พ่ออีแม่ค่ะ อีแรงก็คำถึงเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวต่อไปก็สิ เข้าไปในเมี่ยงพี่น้องจักหน่อยไปกินข้าวค่ะ ตอนนี้เวลาประมาณสิบโมงครึ่ง ไป ไปสำรวจโลเคชั่นหน้างานกันค่ะ จับมาเลยค่ะ โพเจริญ โรงสีโพเจริญ โอ้เสียงไม่แหบแท้ ผู้ใดอยากชั่งน้ำหนักคือเชิญขึ้นตาชั่งเด้อค่ะเด้อ ไปไปเกิดเหตุวัยรุ่นทะเลาะกันค่ะ นั่นนั่นนั่นนายดำกับนายเล่ นายดำกับนายแหล่เป็นหยังคือเถียงกัน นั่น หยุดค่ะ หยุดค่ะ เกิดเรื่องอะไรขึ้นคะ นายแล่วิ่งหนียายดำแล้วค่ะตอนนี้ไม่รู้เรื่องค่ะ โอ้ วัยรุ่นทะเลาะกันเล็กน้อยค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ นี่ค่ะบรรยากาศข้างหน้าโรงงานเพิ่นค่ะ ภูเจริญ ห่างจากอุบลราชธานีมาสามสิบสี่กิโลพี่น้องค่ะ อำเภออีหยังนั่น อัน อีหยังเนาะ บ่รู้เลยค่ะพี่น้อง อ่านบ่ออกค่ะ นี่แหละค่ะบรรยากาศหน้างานโดยประมาณนะคะ เวลานี้ก็ สิบโมงครึ่งค่ะพี่น้องค่ะ อันดิฉันยังทำหน้าที่บ่แล้วค่ะหน้าก็เลยบ่ทันเสร็จ แต่ว่านอนมานำรถว่างั้นนี่ อัน แขนเสื้อก็ตุ้ยไปเบิดแล้วค่ะอีพ่ออีแม่ค่ะ ตอนแรกก็คิดว่าแบบ มีอิหยังแบบว่า เน่าเน่าเราเหยียบอิหยังขึ้นรถบ่ มันบ่แม่นค่ะเหม็นปากเจ้าของพี่น้อง โอ๊ย นักข่าวสาวนอนหลับ ตื่นขึ้นมารู้สึกว่าเหม็นปากเจ้าของ เป็นกรรมอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ บ่รู้ว่ากิน ห่างจากพี่อ๋อมแอ๋มยี่สิบแปดกิโล อาจสิไป ต้องไปกินก๋วยจั๊บค่ะพี่น้องค่ะบ่ไหวแล้ว แต่ว่า นี่แหละ ความอยากนอนเป็นเหตุสังเกตได้ ก็เลยต้องขี่ย้อนกลับไปค่ะพี่น้อง ขี่ย้อนกลับไปหาเอื้อยก่อน โอ๊ย บอกเอื้อยว่าเอื้อยหนูสิอั่นไปกินก๋วยจั๊บไปกินข้าวเกรียบเด้อว่าซั้น บ่ไหนตื่นอีกเที่ยฮอดตาลสุมพี่น้องที่อยู่บ่ไกลปานใด ยี่สิบแปดกิโลค่ะ ย้อนกลับไปกัน เรานัดพี่ไว้แล้วเราต้องไปค่ะ บอกให้แม่ว่าบ่แม่นดอกมึงอั่น มึงหวงของฟรี ก็แม่นค่ะ หยอกนัดเอื้อยไว้พี่น้องค่ะเอื้อยก็ย้านน้องบ่ได้กินทักหาน้องแล้ว ย้านน้องบ่ได้กินทักหาน้อง น้องต้องรีบเร่งเร็วไว เยอุตส่าห์เป็นห่วงทักว่าสั่นพี่น้องตื่นขึ้นมา สี่ข้อความตั้งแต่เก้าโมงจนฮอดสิบโมงน้องบ่ได้เปิดเบิ่งพี่น้องค่ะ มุ่งหน้ามุ่งหน้ามุ่งหน้าสู่ อัน มุ่งหน้าสู่อีหยังก่อ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ บ่ไกลค่ะพี่น้อง พี่อมแอมเป็นสวยสวยหวาน ทรงเรียบร้อยเด้พี่น้องแต่เราเป็นคนขี้เล่น เราเป็นคนตลก ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองนะคะ จั่งใดก็เล่นมุกนำหมู่เป็น เป็นคนเส้นตื้นพี่น้องหัวดีดิ หัวดีดีมื้อนี้ อัน เม้ามอยเนาะ น้องอัน น้องนักร้องในวงศิลปินในวงนี่แหละ เพิ่นก็สิแบบว่าเว้ากับแฟนคลับแฟนหยัง บ่อันใดพี่รักหนูนะว่าซั้น พี่ป๋อมแป๋มขลาดหัวขึ้นบักคักส่ง พี่ทันนะพะนะขึ้นฮอดเวทีก็ยังหัวบ่แล้วพี่น้องค่ะ ความน่ารักของพี่ๆในวงพี่น้อง กำลังมุ่งหน้าสู่ ร้านก๋วยจั๊บอุบล เดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านพี่แอมเลยครับ ข้าวเกรียบปากหม้อ และก๋วยจั๊บ ต้องทักบอกเอื้อยเกิน ว่างานบอกเอื้อยว่าอุ้ยเอื้อยลาออกมาแล้วว่าซั่น ทักบอกว่าเอื้อยล่ะเข้าไปใหม่เกินว่าซั่น ต้องทักบอกเอื้อยเอื้อยเป็นห่วง เอื้อยล่ะย้านแต่น้องบ่ได้กินตอนใดน้องนอนหลับเผลอๆจนฮอดตาลสุม บ่ได้บอกผู้เพิ่นขับไปว่า นัดกับเอื้อยไว้เด้อว่าซั่นมันก็ยิงยาวค่ะพี่น้อง ย้อนกลับไปใหม่นะคะ